งานเปิดวิกบิ๊กสามติดมันจบไปแล้วนะคะ แต่ว่างานมหกรรมฉลองครบรอบ สี่สิบเก้า ปีของทางช่อง สาม รอคุณผู้ชมอยู่นะคะ ในวันเสาร์ที่ สอง มีนาคมค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะเหล่าดาราค่ะที่จะต้องไปเตะฟุตบอลเนี่ยนะคะเขาก็ต้องซุ่มซ้อมกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะไปดูบรรยากาศการซ้อมกันต่อเนื่องของพวกเขากันเลยนะคะ กัปตันค่ะมานะคะ ครั้งนี้กัปตันหนุ่มเกรทวรินทร์ค่ะเป็นกัปตันทีมสีชมพูนะคะแต่ว่ากัปตันสีเขียวนี่มาหรือเปล่าคะ
ค่ะ เหมือนจะไม่มานะคะ กัปตันบอยปกรณ์ไม่มาค่ะ
ค่ะ
ก่อนมาเมื่อกี้เขาก็เตรียมความพร้อมของร่างกายกันนะคะ
ค่ะ ครั้งนี้เนี่ยนะคะ นักข่าวเราบอกว่าให้จับตามองคนนี้ค่ะ เพื่อนคณิน เพราะว่าปกติแล้วเพื่อนเนี่ยเขาเป็นคนออกกำลังกายใช่ไหมคะ แต่ว่ากีฬาที่เขาชื่นชอบคือบาสเกตบอลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฟุตบอลเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่ชอบแต่ไม่มีโอกาสได้เล่นสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยต้องมาฝึกซ้อมให้เข้าที่เข้าทางกันหน่อยนะคะ
ตอนซ้อมตรงนั้นมันลื่นแหมมันพื้นมันเปียก
พื้นมันเปียก
อ่างอ่างน่าจะไปต้องไปซุ่มซ้อมให้มากกว่านี้แหละครับ
ก็เขาถนัดบาสเกตบอลนะคะ แต่ว่าก็ตั้งใจกันมากค่ะ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสีเขียวนะคะ เป็นทีมที่ชนะมาตลอด แล้วก็มีเสมอด้วยครับ
ค่ะ
ครั้งนี้จะเป็นยังไงไปฟังแต่ละคนก็พูดกันค่ะ
จริง ๆ แล้วอันนี้เป็นการซ้อมครั้งที่สี่แล้วผมก็มาประมาณ สองสามครั้ง ทุกครั้งที่มาสีเขียวชนะตลอดเสมอครั้งหนึ่ง
เสมอเสมอครับเสมอ
เสมอแมตช์ที่เราไม่ได้มาแมตช์ที่ผมไม่ได้มาอาจจะเสมอ
เออผมก็ไม่ได้มาวันที่เสมอ
นะ
แต่วันที่ผมมาผมแพ้นะครับ
มาแพ้ เราจะมาเยอะสีชมพูตลอด
ครับ
ทุกคนเล่นบอลดี อาจจะเห็นตัวอย่างจากเรา
ทางบอลดี กัปตันสีเขียวใช้ไม่ได้เลย ไม่เคยมา
มาวันแรกปีหน้าเขาจะให้พี่พี่เป็นละพี่มาบ่อยครับผมบอยอาจจะต้องโดนปลด
มาวันแรก เออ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 ดีดีดี ถ้าถามแบบนี้เนี่ยมีกล้องด้วยเราก็ต้องตอบว่ามั่นใจอยู่แล้ว เราก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วไม่มีกล้องก็บอกว่าอ่ะไปดูกันในสนามแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
ถ้าไม่มีกล้องอ่ะถ้าไม่มีกล้องอ่ะ
ก็จะพยายามทำประตูให้ได้ดีกว่าครับ
พูดมั่นใจขนาดนี้นะคะกัปตันเกรซค่ะก็เลยขอโชว์ลวดลายความพริ้วไหวดังสายลมนะคะ
ครับ
นี
ก็เล่ยคว้าแต้มแรกไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
ว้า
หลังจากนั้นไม่นานนะคะสีเขียวไม่ยอมแพ้ค่ะตีแต้มเสมอขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะการแข่งขันยังคงเข้มข้นค่ะต่างคน
ค่ะ
เออ
ต่างก็วาดลวดลายกันแบบไม่มีใครยอมใครจนกระทั่ง ทั้งสองทีมจบเกมไปด้วยคะแนนสามประตูต่อสามนะคะ
อ้าวเสมอ
ถามกัปตันสีชมพูหน่อยค่ะว่าทำไมรอบนี้ถึงเสมอกันได้นะคะ
สีชมพูก็มาน้อยน้อยหน่อยไม่ถึง สิบเอ็ด คนนะครับ ก็ต้องยืมตัวสีเขียวมาเล่นบ้างเล็กน้อย วันนี้เสมอ สามสาม ก็ ถือว่าวิ่งลิ้นห้อยเหมือนกันนะครับทั้งผมแล้วก็ลูกทีมทุกคนเราดูวันจริงว่าจะเป็นไง พวกเราแข่งกันเพื่อที่จะให้วันจริงให้เล่นให้สนุกที่สุดเพราะว่ามาวิ่งเอาแรงกัน นะฮะ บางคนก็วิ่งเกินกำลังนิดนึงนะฮะอาจจะมีตะคริวกินไปบ้าง แต่ว่าวันจริงเราจะไม่มีตะคริวกินให้อายคุณผู้ชมแน่นอน เจอกันวันจริงครับสองมีนา
เอ๊ะหรือว่ากัปตันบอยไม่มาคะ
นั่นน่ะสิคะแต่มีพี่โป๊ปนะคะ
เออ
พี่โป๊ปเข่าดียัง
ข่าวดีแล้วเขาบอกเขาข่าวดีแล้ว
เขาบอกเขามาวิ่งเอาแรงกันแต่ว่าอาจจะมีบางคนวิ่งออมแรงก็ได้
อ่ะสองมีนาคมก็ต้องไปรอลุ้นกันที่สนามจริงนะครับ